สวัสดีครับ อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่า ถามประยุทธ์ง่ายๆ ทำไมถึงย้ายประวินไป3จังหวัดใต้ ลุงซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น แต่ลุงจะอาสามาตอบแทนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ทำไมอาจารย์ปริญญาซึ่งเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทำไมไม่ย้ายอาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายไม่ย้ายอาจารย์ที่สอนวิชานิติศาสตร์ไปสอนวิชาชีพแพทย์ไปสอนวิชาชีพวิศวกรรมศาสตร์ ทำไมไม่ย้ายกลับ นั่นแหละคือคำตอบ คุณประวินเขาถนัดเรื่องอะไร เขาเชี่ยวชาญเรื่องอะไร มีความชำนาญในพื้นที่ตรงไหน เห็นไหม หลุมฝังศพอยู่ตรงไหน คุณประวินยังรู้ เมื่อคดียังไม่เสร็จสิ้น เรื่องราวยังไม่จบการย้ายคุณประวินไปดูแลพื้นที่ตรงนั้น พื้นที่ที่คุณประวินถนัด พื้นที่ที่คุณประวินเชี่ยวชาญ มันไม่ถูกต้องเลย หรือมันเป็นไปตามที่พลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาพูดเอาไว้ ทำงานมีเป้าหมาย ไม่ใช่เป้าหมายที่ผลสัมฤทธิ์ของงาน แต่เป้าหมายในเรื่อง ได้รับการบำเหน็จ ในเมื่อมันไม่ได้ก็งอแง เกิดความรักตัวกลัวตายขึ้นมา ก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ ความจริงก็ไม่ได้หนี ก็เดินทางไปเฉยๆนี่แหละ ก็ไม่ได้มีคดีอะไรติดตัว เห็นไหมตัวเองชำนาญพื้นที่ตรงนั้น เคยทำงานตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นประสบความสำเร็จ และการที่เขามอบหมายให้ดูแลพื้นที่ตรงนั้น มันก็ย่อมจะดี ไม่ต้องเดินทางไปมา ไม่ต้องขึ้นลง มันก็ถูกต้อง หรือจะให้เขาย้ายไปไหน ย้ายไปคุมไปดูแลพื้นที่ที่อื่น ที่เขาไม่ชำนาญ เรื่องที่เขาไม่มีความรู้ และมันจะถูกต้องไหมล่ะ อย่าลืมสิครับ ตำรวจ มีลูกน้องคนสนิทมากมาย สำหรับตำรวจมืออาชีพจริงๆ ต้องมีลูกน้องรัก มีลูกน้องไว้ใจได้ ลูกน้องเชื่อมั่น คนระดับนายพล อยู่ตรงไหนก็ไม่น่าจะเกิดอันตราย นอกจาก เป็นคนที่ไม่เอาไหนจริงๆไม่มีลูกน้องคอยคุ้มกันจริงๆไม่มีลูกน้องรักนั่นแหละ อันตราย ซึ่งก็ไม่น่าจะ มีในหมู่ตำรวจที่ทำงาน เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาปั๊บ ตำรวจต้องวิ่งเข้าไปเอาตัวเองเข้าไปบังบุคคลสำคัญบุคคลที่ตนเองต้องคุ้มกัน นั่นคือการเสียสละของตำรวจ ตำรวจก็ไม่รักกลัวกลัวตาย แต่เอาเถอะ เรื่องนี้มีคนขยายเยอะแล้วก็พอกันแค่นี้ก่อน ทีนี้เราก็ไปดูกันว่าที่มันเกิดเหตุอยู่ตอนนี้ก็คือที่ ยูเครน นั่นก็คือการที่รัสเซียประกาศรับรองสองรัฐให้เป็นรัฐอิสระ กรณีสองรัฐอิสระที่รัสเซียรับรอง ลุงก็อยากมา ให้มาเชื่อมโยงกับประเทศไทยลองดู ให้ลองมาคิดกันเล่นๆดู อย่าลืมนะครับเมืองไทยเคย มีอาจารย์ผู้หญิงคน ที่พูดดังเสียงดังฟังชัดชัดเจนว่า รัฐไทยไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐเดี่ยว นี่ คำพูดเหล่านี้ มันส่อเจตนา ส่อเจตนาที่จะยกฐานะพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นรัฐเท่าเทียมกับรัฐ นั่นก็เพื่อ จะได้ใช้เวทีโลกในการเจรจาต่อรองในฐานะสมาชิกตัวแทนของรัฐ มันก็เหมือนกับสองรัฐที่รัสเซียรับรองนั่นแหละ อย่าลืมนะครับว่าสองรัฐนั้น เขาต่อสู้กับยูเครนมานาน มีการลงนามทำสัญญาสงบศึกกันหลายครั้ง นั่นก็เท่ากับว่า ทุกฝ่ายต่างรู้ต่างทราบดีว่าสองรัฐนั้นมีฐานะเท่าเทียมกับรัฐ การที่รัสเซียประกาศรับรองให้เป็นรัฐอิสระ นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ทำได้ นั่นคือความชาญฉลาดของรัสเซีย เมื่อรับรองสองรัฐนี้เป็นรัฐอิสระ นั่นก็เท่ากับว่ารัสเซียสามารถส่งกำลังเข้าไปอยู่ในรัฐนั้น เพื่อรักษาสันติภาพให้กับสองรัฐนั้น เห็นไหม อเมริกาต้องถอยสองหลัก ถอยสองก้าวยาวๆ ตอนนี้ไปตั้งหลักอยู่ที่โปแลนด์ และมาดูกรณีของประเทศไทย ประเทศไทยนี่เรายังดี เรายังมีผู้นำที่มาจากทหาร ไม่หลงเหลี่ยม ไม่หลงกลนักการเมืองนักเคลื่อนไหว นักวิชาการชั่วๆพวกนี้ พื้นที่ตรงนั้นเลยไม่มีตัวแทน ไม่มีใครขึ้นมาพูดเจรจาต่อรองในฐานะตัวแทนของคนพื้นที่ในฐานะตัวแทนของรัฐ ไม่มี อยากมีบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็เพียง ระดับเจ้าหน้าที่ เจรจาต่อรองกับผู้ร้ายเท่านั้น ไม่มีในเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียมกัน นี่แหละสิ่งที่คนไทยต้องรู้เท่าทันรู้เท่าทันว่า สื่อมวลชนนักวิชาการนักการเมืองที่มันเคลื่อนไหวเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น มันมีจุดมุ่งหมายเป้าหมาย เพื่อให้เกิดแบบที่สองรัฐนั้นเกิด นั่นก็คือ ยกฐานะความเท่าเทียมยกฐานะความเป็นรัฐขึ้นมา เดี๋ยวก็มีคนรับรองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นแหละคือเป้าหมายนั่นคือจุดมุ่งหมายของคนพวกนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คนไทยต้องรู้เท่าทัน การบอกว่ามีทหารก็ทำไม ซื้ออาวุธทำไม ก็ล้วนแต่เป็นเรื่อง ที่คนพวกนี้มันหาเรื่อง และความจริงเป็นไงโลกนี้ มันไม่ยุติสงครามง่ายๆ หากเราเรียนรู้กันจริงๆเราจะรู้ว่าฝรั่งนั้น เขามีความคิดเรื่องสงคราม ร่วมมาเป็นพันๆปีแล้วเหมือนกัน ไปดูดิวัฒนธรรมกรีกโบราณกี่ปีมาแล้วนะ เขาถือว่าสงครามเป็นอะไร ฝรั่งเมื่อก่อนเขาถือสงครามเป็นเรื่องของการแข่งขัน เป็นเรื่องของการเอาแพ้เอาชนะ ผู้ชนะย่อมมีสิทธิ์เหนือผู้แพ้ทุกประการ ผู้ชนะย่อมมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับผู้แพ้ก็ได้ นั่นก็คือว่า สงครามคือการแข่งขันสงครามก็คือเกม นั่นก็เชื่อมาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณ และคิดว่าปัจจุบันฝรั่งยังไม่คิดแบบนั้น ที่มันแทรกแซงตรงนั้นเข้าไปรบกันตรงนั้นรบกันตรงนี้ นั่นไม่ใช่เพราะความคิดเรื่องสงครามเป็นเรื่องของการแข่งขัน เอาชนะ ศัตรูได้ก็เท่ากับว่า มีสิทธิ์เหนือศัตรูทุกสิ่งทุกอย่าง มีสิทธิ์เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างที่ศัตรูเป็นเจ้าของอยู่ นี่คือผลของสงคราม แต่ด้วยปัจจุบัน มันมีความแยบยลมีความสลับซับซ้อนมันไม่เปิดเผยเหมือนสมัยก่อน มันก็เท่านี้เองนี่แหละสิ่งที่คนไทยต้องรู้เท่าทัน เขารบกันด้วยการค้า บางคนยังไม่รู้ยังแดกดัน ยังบอกว่าอีกหน่อยเดี๋ยว UN ก็คว่ำบาตรรัสเซีย นี่คือพูดความโง่เขลา UN ทำอะไรรัสเซียได้ ลุงถาม UN ทำอะไรรัสเซียได้ รู้ไหมว่า UN นั้นก็ต้องทำตามกฎบัตรสหประชาชาติ คนพิจารณาในเรื่องกฎบัตรสหประชาชาติ ดำเนินกิจกรรมต่างๆให้เป็นไปตามกฎบัตรสหประชาชาติมันก็คือสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ สภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมันก็มีสมาชิก15ประเทศ10ประเทศมาจากการเลือกตั้งมีอยู่วาระคราวละ2ปี5ประเทศเป็นประเทศสมาชิกถาวรนี่แหละ ตรงนี้แหละสำคัญ5ประเทศสมาชิกถาวรก็มี จีนรัสเซีย สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษ มันก็มี5ประเทศนี้ สิทธิพิเศษมากมาย มติใดๆที่ออกมาจากสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หากถูกหนึ่งสมาชิก ประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นสมาชิกถาวร ยับยั้งที่เขาเรียกว่าวีโต้นั้น เรื่องนั้นก็ตกไปดำเนินการไม่ได้ อย่าลืมนะว่าจีนรัสเซียเขาพันธมิตรกัน รัสเซียไม่จำเป็นต้องออกมา แสดงการยับยั้งด้วยตัวเอง ไม่ต้องมาแสดงวีโต้ด้วยตัวเองก็ได้ ให้จีนออกรับหน้าแทนก็ได้เพื่อความชอบธรรมดูแล้วมันดูสวยงามสง่างาม มติใดๆที่สภาความมั่นคงแห่งประชาชาติออกมามันก็ดำเนินการอะไรไม่ได้ ถ้ามันถูกยับยั้งถ้ามันถูกวีโต้กลับ เห็นไหมครับ ไอ้เรื่องที่จะให้UNไปแทรกแซง sanction รัสเซีย ไม่มีมติออกมาจาก UN แน่นอน มันทำไม่ได้ ให้รู้เสียด้วยว่ามันทำไม่ได้ คงรัสเซียคงไม่ยอม และจีนก็คงจะไม่ยอมเหมือนกัน ไอ้เรื่องที่จะไป แซงชั่น ไม่ให้มีการค้าขายหรือ ส่งคนส่งทำสงครามมันก็ทำไม่ได้ทั้งนั้น ทำไม่ได้ทั้งนั้นในมติของ UN สวัสดีครับ